ตอนนี้เขาไปขวดใหญ่นึง
ต้อนรับทุกท่านสู่รอริน channel นะครับกับการเดินทางที่แดนประทายสมันประทายสมันนั้นก็คือในเขตของจังหวัดสุรินทร์นะครับชื่อจังหวัดเดิมเมืองเดิมก็คือชื่อว่าคูเมืองประทายสมันคูเมืองนะครับก็เป็นคูเมืองภาษาไทยนี่แหละ ดังนั้น ขุนแก้วรอริน มีโอกาสมาอยู่บ้านนอกบ้านนาก็คือบ้านเกิดดินแดนมาตุภูมินำท่านผู้ชมมาดูการเดินทางนะครับก็ให้ติดตามกันว่าจะเดินทางไปไหนห่วงเวลานี้ก็ย่ำค่ำคนก็นอนกันหมดแล้วนะครับสี่ห้าทุ่มยังไม่ ถึงเที่ยงคืน
เลี้ยวซ้าย
ไฟก็อบต ตำบลทับใหญ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับชื่อนายกอบต เป็นอาจารย์เป็นคุณครูเก่าจำชื่อท่านจริงๆไม่ได้ไม่ทราบว่าเปลี่ยนชื่อสกุลแล้วหรือเปล่านะครับก็มาเพิ่งมาติดไฟเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับไฟก็สว่าง ไฟสาธารณะนะครับ วาระนี้ยังคงอยู่กับการเดินทาง ดวงจันทร์ก็ยังส่องแสงอย่างที่นำเรียนนะครับ พระท่านลงอุโบสถหรือว่า สวดทวนศีลทวนธรรมของพระก็เมื่อวานนี้ก็เป็นวันพระตรงกับสิบสองสิงหาคมก็เป็นวันแม่ พอดีนะครับวันแม่ของประเทศไทยนั่นแหละ ดังนั้นรอริน channel หลังวันพระวันพระก็ต้องงดเว้นนะครับทั้งสุราเมและอะไรต่างๆนานาตอนนี้ก็คือจะพามาเดินทาง ใส่น้ำแข็งน้ำนี้ ปิดแล้วน้ำแข็งไม่ได้เลยอุ้ยเขามีอยู่น้ำแข็ง ไปให้กันเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับ
เว้าไปเรื่อย
เดี๋ยวก็ค่อย นี่ก็คือสมี
โอ้ย
นี่บวชมาเจ็ดพรรษาเศษแต่ว่า
เอ้ย
อ่า ก็ไม่แต่หรอกนะครับก็บวชมาเจ็ดพรรษาเศษนั่นแหละนี่ก็จานวอนนี่แปดแปดด้วยเนาะ เจ็ด เจ็ดอ่านี่เจ็ดเจ็ดพรรษาอ่าเจ็ดพรรษาสูสีกัน
เอาน้ำแข็งมาได้วะ ก็ถือกันน้ำแข็ง
ทางน้ำแข็งปิดแล้ว
บ่
ปิดแล้ว
เฮียนั่น บ่แม่นเฮียนั่น
เขาบ่มีเงินเจ้ามีเงิน
เฮียนั่นแหม
เจ้ามีเงินบ่
นี่อยู่เศษห้าบาท
เอามีเศษหาบาซื้อน้ำแข็งสั่นเขา
เออ
อ่านะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปว่าเราเดินทางมาทำอะไรกันเมื่อสักครู่ทุกท่านก็คงได้เห็นแล้วว่า มีอะไรนะครับ
น้ำแข็งน่ะห้าบาท
เดี๋ยวเพิ่นรินน้ำน้ำมันอยู่
นี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่า น้ำมันหลอดโอ้บ่แม่นน้ำมันหลอดเลยเนาะ
น้ำมันถัง
อ่าน้ำมันถังเขาก็จะมามาแบ่งเนี่ยก็จะ จากที่ขุนแก้วรอรินกรมหมื่นชนะชนพันเช้าเท้าเธอนี่ได้เติมมาไปเติมที่ปั๊มน้ำมันอยู่ในตำบลนี่มันมีแต่ลมเนี่ยให้ว่ากันหล่อนๆซะเถอะเพราะว่า บรรพบุรุษพวกเราก็เคยมีปั๊มน้ำมันนะ เติมอย่างนี้เนี่ยจะได้แน่นๆเป๊ะๆนะครับหนึ่งร้อยบาทคุณเทียบกิโลกันได้เลยนะครับ อ่าในในปั๊มที่มีหัวฉีดมันก็จะมีแรงอัดแรงดันมีอากาศอยู่ในนั้น ก็สอบถามคนที่เป็นเด็กปั๊มก็จะรู้ดีนะครับอ่านี่เขาเรียกว่าเป็นขวดขวดใหญ่ก็สี่สิบห้าแต่ก่อนห้าสิบตอนนี้ลดลดแมนปะวะ สี่สิบห้าป่ะนี่ อ่าลดมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วอ่า นะก็ก็น้ำมันลดนะแต่ว่าค่าเดินทางอะไรที่อ้างค่าน้ำมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นราคาการเดินทางค่าเกี่ยวข้าวค่าอะไรเขาไม่ยอมลดตามราคาน้ำมันเอาก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้เป็นยังเป็นการเดินทางน้ำแข็งได้แล้วอันนี้จ่ายเงินสด วัยรุ่นก็ยังไม่หลับไม่นอนนะครับ แถวแดนประทายสมันไม่ว่าเขาจะปลดปล่อยเสรีใบกระท่อมเสรีใบกัญชาแดนประทายสมันสุรินทร์เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกครับคุณปลดล็อกไม่ปลดล็อกก็ไม่ได้สนใจแต่ว่าถ้าหยุดขายเหล้านี่ มันก็มีปัญหานิดหน่อยไม่มีปัญหาเหมือนกันเพราะเราทำเองเป็น แต่ว่าวันพระวันศีลวันธรรมเราก็งดเว้นไว้วันนี้หลังวันพระนะครับ ก็ พาทุกท่านมาดูการเดินทางช่วงค่ำย่ำเย็นหลังวันพระก็แล้วกันในแดน สุรินทร์นะครับติดร้อยเอ็ดติดแม่น้ำมูลเดินประมาณประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ก้าวครึ่งนะครับก็จะตกมูลเลยมันอยู่ประมาณกิโลเศษๆไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำอยู่ทางนู้น
เป็นว่าแต่เนี่ย
ระยะเวลาล่วงเลยมาสี่นาทีเศษๆนะครับพยายามจะคุมเวลาในการนำเรียนท่านผู้ชม ให้ไม่เกินหกนาทีประมาณนั้นแหละ รถที่สวนทางมาเขาก็ไป อ่าเรียกว่าไปทำมาหากินไป ไปส่องปลาบ้างนะครับไปใส่เบ็ดใส่อะไรบ้างเดี๋ยวก็จะได้ให้เห็นคันเบ็ดในรอบหลังของขุนแก้วรอรินก็มีคันเบ็ดแล้วนะครับสี่สิบเก้าหลัง เอาไปลงน้ำแล้วตอนนี้ก็กำลังจะทำคันใหม่แบบขนาดยาวเอาไว้ใส่น้ำแก่งก็คือน้ำหลากน้ำหลากมาน้ำแก่งก็คือมันมาเร็วนะครับสุดท้ายสรุปก็จะถึงหกนาทีแล้ว การเดินทางวันนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือ นี่เขาเรียกว่าเราใหญ่เราใหญ่
สาวบุรีรัมย์
ยี่สิบคูณยี่สิบยี่สิบคูณยี่สิบ สุราที่สุรินทร์ไม่ได้ดื่มไม่ได้ drink สุราของสุรินทร์นะเขา drink ของบุรีรัมย์บางทีก็โอ้ถ้าได้อุบลอร่อยถ้าได้หนองคายนี่จะหวานว่างั้นสรุปนะครับถึงที่พำนักแล้วนะครับหลังจากป่าประพาสต้นอ่าก็พำนัก สรุปก็คือเมื่อสักครู่เราเดินทางไปเซ็นเหล้านะครับขวดใหญ่ตอนนี้ขายอยู่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทส่วนน้ำแข็งเขาไม่ให้เซ็นเขาอ้างว่าปิดนะครับก็เลยได้ไปซื้อด้วยเงินสดอีกร้านหนึ่งติดกันก็ไม่ว่ากันให้เซ็นเหล้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทไม่ให้เซ็นน้ำแข็งโอ้ยเซ็นน้ำแข็งนะมันก็โหดอยู่หรอก ไอ้ที่ว่าเซ็นนี่ก็คือว่าคนมีเครดิตนะครับคนมีเครดิตในหมู่บ้านชนบทอะไรนี่ไม่ใช่ว่าเป็นอาเซียเป็นอะไรนะใครขยัน ใครใครมีการมีงานกะว่าเซ็นแล้วนี่ ไม่ชักดาบเนี่ยเขาก็ให้เซ็น เซ็นได้เป็นพันนู่นละ เพราะถ้าไม่มีตังจ่ายเห็นไหมนี่ข้อควายนี่ สิบเจ็ดตัว <laughs> เอาเอาอย่างนั้นแหละนะครับนำเรียนมาฝากกันไม่อยากให้เห็น เขาเรียกอะไรนะสุราเมอะไรต่างๆหลังวันพระ ขอความสุขสวัสดิ์จงมีแด่ทุกท่านขอพลังจงอยู่คู่ทุกท่านเสมอ ไม่ว่าคุณประยุทธ์จะได้เป็นนายกต่อหรือไม่จักรยานคันนี้ก็ยังสีแดงอยู่เหมือนเดิมนำเรียนเท่านั้นนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ YouTube รอริน channel ด้วยนะครับหลังจากนี้ก็คงจะมี playlist เกี่ยวกับ ธรรมะธรรมโม ที่มาเทียบเคียงกับ ปัจจุบันนะครับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ